มาร่วมได้นะคะมาร่วมเต้นด้วยกันได้นะคะ
เออมามาร่วมได้เนาะมาร่วมได้
จับคู่กับ
จับคู่กับลูกหลานได้
เด็กๆแล้วก็ คุณยายของเราได้นะคะ
เออ
เชิญเลยค่ะ
เอาพื้นที่ท่านดิเอ๊ะอันผ้าคองคอนี่เอื้นอะไรเรียกอะไร
ผ้าเปียวเบาะ
ผ้าเปียวเบาะ
ค่ะผ้าเปียว
เออผ้าเปียวบอเอียวเปียว
เราเรียกว่าผ้าเปียวนะคะ
ผ้าเปียวเออเนี่ยเนี่ยผมจะมีผ้าเปียวนี่เนาะเออ
แมนค่ะแมน
เนี่ยผ้าเปียวเนี่ยผ้าเปียวเนี่ย
ค่ะท่านใดอยากจะเต้นด้วยก็เชิญเรียนเชิญเลยนะคะจับคู่เรียกกับเด็กอ่ากับเด็กๆของเรากับลูกของเรากับคุณยายนะคะ อ่าไม่ถอดก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ อ่าดูละ อ่าทำความเคารพก่อนดูนะ หนึ่งสองสาม อ่า นี่คือการทำความเคารพของไทยดำที่ไทยกว้างนะคะเราเรียกว่า นี่คือท่าแช่ขานะคะคือการเป็นการโชว์ผ้าเปียวนะคะเราเรียกแช่ขานะคะเป็นการโชว์ผ้าเปียวนะคะมาร่วมเต้นได้นะคะ อ่าตรงนั้นเราเรียกว่าขาฝ้ายนะคะเป็นเครื่องเคาะให้จังหวะนะคะ อ่ากระบอกไม้ไผ่ยาวๆเราเรียกว่าบางบูนะคะ ค่ะ อ่ะคู่ค่ะคู่หน่อยไหม อันนี้เชิญนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะ ร่วมรำด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นท่าแซ่ป่านะคะคือท่าแซ่ป่าหรือโชว์ผ้าเปียวของเรานะคะ กระบอกไม้ไผ่ยาวๆเราเรียกว่าบ้างบูนะคะเป็นเครื่องเคาะจังหวะนะคะแล้วก็จังหวะนะคะ แล้วไทดำ แรง แข็งแข็งนะคะจะไม่อ่อนช้อยนะคะเหมือนคนกาฬสินธุ์หรือว่าคนไทยของเรานะคะ เราจะแข็งแข็งหน่อยหนึ่งนะคะ นี่คือท่าแซ่สานะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอา เอาอะไรก็คุณครูคุณครูยกครูไปต้น มันยกครูไปต้นไปหาเพื่อนคนน่ะจับครูจับครูไปต้นค่ะจับครูไปต้นเชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะค่ะครูนะคะค่ะขออาจารย์ด้วยไม่เป็นไรอาจารย์ด้วยเลย หันหน้าแล้วก็หันหลังนะคะนับตามจังหวะนะคะอันนี้จะมีเจ็ดจังหวะนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทีนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะอันนี้เข้าแล้วก็ออกนะคะ อ่านี่เลย ไล่ ไล่ อันนี้อีกคนอีกคนมามาตรงนี้ด้วยนะคะเอาเด็กๆมาก็ได้เด็กๆเข้าตรงนี้นะคะเดี๋ยวหาที่ให้นะคะ ห้องห้องไปค่ะ เอาเด็กมาเด็กมาคนหนึ่งลูก อ่า อย่างนี้นะคะ นี่คือท่าเกาะกล้วยเสียนะคะ ก่อนนั้นเราก็จะใช้หยวกกล้วยนะคะหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานนะคะ อ่าท่าเกาะกล้วยเสียนนะคะ ค่ะเราสามัคคีนะคะเราจะทำตรงนี้ขึ้นมาก่อน ทำไมถึงต้องสามัคคีถึงจะทำให้หนึ่งนะคะ อ่า เพราะว่า ก่อนที่จะทำพิธีกรรมตรงนี้ขึ้นนะคะเราต้องใช้เวลาประมาณสามเดือนนะคะเพื่อที่จะหาวัตถุดิบนะคะวัตถุดิบของเราก็จะอยู่ที่ภูเขาภูเขาแก้วลูกนู้นนะคะเราต้องไปหาวัตถุดิบที่จุดนู้นก่อนนะคะประมาณสามเดือนนะคะ อ่า หนึ่งสองยกนะคะหนึ่งสองยกนะคะ อันนี้เราเรียกว่าท่า อ่าแชร์แชร์สามัคคีนะคะหรือว่าแชร์สามัคคีนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้ก็หันหน้านะคะหันหน้า เพื่อที่ซ้ายไปมานะคะ อ่า